ก็ดีอยู่ ก็มีความคิดอ่านอย่างไรก็ คุยกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ก็บรรยากาศ การปฏิบัติธรรมเห็นงามเห็นดีเห็นชอบอย่างไรก็ว่ากันไปครับ หรือความรู้สึกในปัจจุบัน ท่านอยู่อย่างไรถึงทำให้ชีวิตวางเฉยได้มีความสุขได้ ถึงไม่ทุกข์ก็อยู่ในความว่างเปล่าได้ หรืออยู่ใน หรืออยู่ในความสุขกับความว่างเปล่าอารมณ์นิพพานได้ ขอเชิญท่านสาธยาสาธยาย งั้นผมขอเชิญท่านอาจารย์ปู่อันดับแรกเลยล่ะครับ ถ้าหากท่านว่าง
ไม่ได้ว่างกำลังขึ้นแมคโครแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าเชิญก็พูดได้คุยได้
ครับ พูดได้ก็คุยได้เลย อยากอยากคุยอะไรก็คุยได้เลยครับ เพราะว่า เป็น เป็น อ่า คุยได้ตามอัธยาศัยในความนึกคิดที่ ที่ให้ผู้ได้ยินได้ฟังแล้วเกิดความ เอา ปล่อยวางได้นะครับท่าน ปล่อยแล้วละ ละแล้ววางได้นั่นนะครับท่าน <laughs> อ่า ทำอย่างไร เชิญเลยครับ
ในความคิดของ สติ มาเป็นอันดับแรก
ครับท่าน
แต่ก่อนสติเนี่ย เราก็ต้องมี สัจจะเนาะ สติเป็นสำคัญ และสัจจะ ศีลและสัจจะเนี่ยมาเป็นตัวนำ นำทางให้เราเนี่ย มีสติ คนอื่นก็ ของใครของเขา
ครับท่าน
ส่วนของเราเนี่ยเราก็ว่าไปตามของเราใช่ไหม
ครับท่าน
ว่าเรามี สติปัฏฐานอย่างไรมีความคิดอย่างไร ถ้าเรามี สัจจะ ในศีลและสัจจะแล้วเนี่ย การที่เราจะใช้ชีวิต ประจำวันเนี่ยมันก็ง่ายเนาะ จะง่ายต่อการดำรง ชีวิตวันวันหนึ่งเนี่ย ทีนี้คนที่คิดว่า ตัวเองไม่มีศีลเนี่ย เขาเรียกว่า คนที่ ยังด้อยปัญญาเนาะ เข้าใจคิดว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีศีลผิดศีลอะไรเงี้ยเนาะ แต่ถ้าจะเข้าใจใหม่ตามอาจารย์ปู่ก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้ห้าม ว่า เทคนิคการคิด เทคนิคของปัญญาเนี่ย เอ๊ะทำไมคิดอย่างนั้น ทำไมคิดว่าตัวเองเนี่ย มีศีลบริสุทธิ์ บริบูรณ์เนาะ ก็จะแนะนำให้คนอื่นคิดตามเนาะ เพราะว่า คนที่คิดคนแรกเนี่ยก็คือพุทธะ อาจารย์ปู่ก็เอา ปัญญาของพุทธะน่ะมามามาใช้เนาะ ทีนี้ปัญญาของพุทธะเนี่ยก็มีบอกไว้ว่า เรื่องของ การไม่ดูถูกตัวเองเนี่ยภาษา ภาษาพุทธะก็บอกว่าอาตินิปาตะ ภาษาไทยก็ต้องเข้าใจกันว่าการไม่ดูถูกตัวเองนี่แหละ จะเป็นผู้มีปัญญา และปัญญาเกิดจาก อะไร ก็เกิดจากความความคิดที่มีสติ ได้มีปัญญา บางคนก็คิด ปัญญาไม่ทันคิด ไม่คิดไม่เป็นก็คิดว่าโอ้ จะเป็นไปได้ไงคนจะมีศีลบริบูรณ์เป็นไปได้ไงนะ คนคิดไม่เป็นก็คิดอย่างนั้น แต่ถ้าคน คิดเป็นตาม ตามพุทธะ ก็จะคิดอีกอย่าง คิดแบบมีปัญญานะ ทีนี้คิดแบบมีปัญญาคิดยังไงอ่ะ หนึ่งไม่ดูถูกตัวเองอติวิปาตะตอบ สอง อ่าคิดในเรื่อง ทิฏฐธรรม ภาษาไทยเรียกว่าปัจจุบัน คิดในเรื่องปัจจุบัน เห็นไหม ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน นี่คำต่อคำเลยนะ
ครับท่าน
แล้วก็ ข้อที่ถัดมาก็คือ ละ ความจำได้ที่เรียกว่าสัญญา เนี่ย ถ้าเราละสัญญาได้เนี่ย มีไหม ที่เราจะมี อ่า หนึ่งละ หนึ่งละสัญญาได้สอง อ่าไม่ดูถูกตัวเอง สามคำนึงถึง ปัจจุบัน ทิฏฐธรรม ใช่ไหม สี่อัตตหิอัตโนนาโถนะ อ่า พอปัญญาเกิด ในทิฏฐธรรมถามว่า ระหว่างที่พูดมาหนึ่งสองนาทีเนี่ยหนึ่งนาที อ่าจิตเราไปมีบาปมีกรรมอะไรกับใครไหม <laughs> นี่แหละปัญญา เห็นไหม เออ นี่แหละปัญญา